เฮ้ยเอามาเลยเอามาเลย
สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการซุปเปอร์รีวิว
ไหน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 
ข้างๆเว้ย
จากไอ้พวกเบะมึงนะครับโอ้เราก็มาดูเกม
เนี่ยเนี่ยมีดเนี่ยเหรอ
Left four Dead
ดูดิมีดเนี่ยเหรอ
เฮีย
ไหนวะไหนวะ
เฮ้ยมีดกลัว
มีมีดเลย
เนี่ย
เย้เจ๊ปิงหกร้อยอ่ะ
เออขอเดี๋ยววะ ขอด้วย
มีดกูโดนมึงแย่ง ใจผาย
โอ้เย็ดแม่งปิงหกร้อยเอ้ยกูกูสร้างห้องไหมอ๋อ
โอ้
มาแล้วปิงหกร้อยอ่ะ
ย
อ่าโคตรเจ็บเลยเหี้ยปิงปิงดีๆไม่เอาครับ หกร้อย
ติ๊กคนมีหกร้อย
เย็ดปิงปิง
ปิงแบบแหลมๆนะฮะ
มันขึ้นเป็นเก้าร้อยเมื่อไหร่ค่อยฉลองกัน
เฮ้ยปิงปิงค่อยๆลดแล้วปิงค่อยๆลดแล้ว
เออดีนะดี
กดเลยนะกดเลยนะกดเลยนะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
จาก จากหกจากหกร้อยได้เจ็ดร้อยกลายเป็นหก
เอาจริงเหรอครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดขอทำอะไรให้เสร็จก่อน
เก้า กดนะเว้ย
แฟบเหรอครับ
แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยขออาวุธเดี๋ยววะเออเออกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เฮ้ยกระทะแม่ง
เย้กูเถื่อนเนี่ยอือ
เออขังมันกูเฮ้ยเหมือนครอบ ครอบกูเลย
แม่งกูไม่สบายว่ะเหี้ย
เฮีย
โอเคกดเลยนะกดเลยนะ
ผมต้องแหลกหมูฮะหมูครับเออคุณแหลกหมูอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบิ๊กคิง
กด
รอดิ้งสิ
มาหันมาข้างหลังดิหันมาข้างหลังดิเฮ้ย
เฮ้ยกูว่าอยู่บ้านหลังนี้ดีกว่าไหมวะ มันดูเหมาะกว่าวะ
เออ ขอโทษขอโทษเนี่ย
ใครแอบมาวะ แบบไป
ไอ้เหี้ยผีมาแล้วกลับไปแล้ว
มาบ้านหลังนี้เลยเว้ยบ้านหลังนี้เหมาะกว่าโอ๊ย
เออ เย็นแม่งมา
เดจอดดับเบิลคิวทริปเปิลคิว
เยอะ เฮ้ย ตายเย็นกูอะ
ไอ้เฮ้ยเฮ้ย hunter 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 โอ้ ได้มีแป๊บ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 ทำอะไรกู
กระตุกนะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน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 อืม
นะ
เอออ้าวเบิร์แทงเอ้ย
เออ
ตอนนั้น
ร้อนจริงๆต้องลงน้ำหน่อยใช่ไหมพี่พี่พี่โอ้ย
นอนนะ
เออ
นอน
นาโน
เกือบเออเออ
สะใจว่าแสด
โดนอะไร
เฮ้ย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 
แย่
จักเกอร์
จักซี่
พันเตอร์มันหัวแม่งยิงกูอ่ะเนี่ยยิงกูอยู่ได้
เสียใจแต่ไม่แคร์
ฮันเตอร์ จักกี้ว่ะ
เอออันเตอร์
แทงมาเมื่อไหร่กูค่อยกรี๊ด
ต็อกต็อกกี้เว้ย อ่า
เฮ้ยเฮียแทง
เฮ้ยเจ็ดร้อยแล้วปิงเจ็ดร้อยแล้ว
แทงไว้แทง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 ตีตีตี
โอ้ย
อ่ะแทงเหรอวะน่ะโอเคกูกลับบ้านแล้วเฮียกูมึงเคลียร์แทงกันเอาเองเลยกัน
กับมึงไปเออ
กูกลับ กลับขึ้นบ้านแล้วกูขอโทษสัตว์
กาวไอ้วิ่งไปส่ง บายบายเพื่อน
ก็ได้ถึงไงสร้างห้องทีดิ
เราก็ อาเบียดไปมั้งเฮ้ยเฮีย เปิดดังเขาเนี่ยเอ้ยเอาไงเอาไง สิงมือเดี๋ยวจะสู้กระทะ
ไอ้นี่ทำเฮลไอ้นี่ทำบันเฮล
ไม่
อ่าบิ๊กคิงฟรีดอมเว้ยอย่าตายด้วย
never ไม่
เฮ้ยจะไปช่วยเพื่อนให้ลงหัวใจเลย
เฮ้ยแทงกูตายแล้ว
เฮ้ยยิงให้กูด้วยไอ้เหี้ยโอเค
อันนึงเป็นกระสุนอยู่เอ้ยเอ้ยตกใจอยู่เลยเออไอ้แทง
เออ ว้าว
เย้เจไม่รอด
จะลงไปเขาตกไม้ฮะ ใจโย
เฮ้ยช่วยด้วย
เอา
แม่งเลย เฮีย
เออ
เล่นเล่นเล่น survival เป็นแบบนี้ทุกครั้งอ่ะดูไหม
แม่สนุกจริงๆวันนี้นะโน
แม่ง แม่งเหมือนเดจาวูอ่ะ
กูไม่อยู่ที่กูไปอยู่กับเบะดีกว่า
ตายหมดตาย
เออกูตายครับ
เย้ ว่ายน้ำเนี่ย
สรุปคือ เดท
คาซอมบี้คาซอมบี้
เฮ้ยหาคนสร้างห้องใหม่เออขอร้องปิ๊งเจน
เออก็ได้ก็ได้
ไป
ใครใคร
พี่พี่พี่สร้าง
กูอ่ะ
ขอตัดยิบก่อนนะครับสวัสดีครับแม่งมันก็เปลี่ยนห้องกันเหมือนเดิมนะครับตะกี้คุยอยู่กันที่ด่านไหนแล้ววะ
โอเค ปิงร้อยเก้านะฮะ แหลมจริง
เย้
เยร้อยสามสี่ต่ำแสน
นี้
เฮ้ยกูขอ
เฮ้ยกูขอกระทะกระทะ
เฮ้ยขอมีดเดี๋ยววะ
เฮ้ย
ไม่มีมีดเฮ้ย
ฟัดโลตาเอ้ยแล้วมันจะมาฝากกูทำไมอุ้ยอดีนาลีนอุ้ยฟัดโลด้า
ไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
เอามึงทิ้งกูเหี้ย
บอกที่มึงบอกว่ามึงจะไปเอง
แม่ง เออจริงจริงอยู่
เราก็มึงแขกรับเชิญนะฮะแขก
เฮ้ย the king เฮ้ยซอมบี้แม่งรักมึง
เยสสไนฮะสไนปี้ไรปี้ มึงจะไปไหนเนี่ย โอ้ยช้าเกินช้าเกิน
กูไป
ไม่ได้เรื่องเลยเออ
เอาอาวุธอะไรดูวะ
แล้วแต่มึงเซ่อุ้ยอุ้ยน้องสาวก็ทำอะไรจ๊ะแม่อกหัก
ช็อตกันนี่ ง่ายดี เออ
อกหักเลยน้องรักแท้อยู่นี่พี่รออยู่แล้ว
รัก
แล้วแต่
กี้มึงทำอะไรแม่งวะ
กูล็อกอ่ะ
เนี่ยหน้า หน้าแม่งซะดีเชียว เฮ้ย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 
เอามูลท็อปกูมาเฮ้ยอะไรวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เกมแม่งรีมิกซ์เลย
เฮ้ยหลุด
อ้าว
บายบาย
ใครใครหลุด
บิ๊ก
เฮ้ย stream มันเด้งว่ะ
สองก็ได้วะ เออมึงค่อยเข้ามาก็ได้บิ๊กไม่เป็นไรเราจะรอมึงเสมอ
เออกู
บูมเมอร์
กูรัก คิดถึงมึง
ถ้าไม่มีไอ้เกาหลีน่าเกลียนเข้ามา
มันมีคำเข้ามามันเป็น
ว่า ไอ้นาโนเมาละ กูสปรินเตอร์ ไอ้นาโนทำอะไรวะ
เฮ้ย แม่งซอมบี้แม่งแม่งไม่สนใจกูเลยรู้ป่ะ
ไม่มาสนใจแต่กูเนี่ย โดนตุยตายโย
ไอโยไอโย
เอาอะไรมึงเหาะซะ
ซอมบี้แม่งสนใจนะ
เฮ้ยเพื่อนไอ้คลอสไอ้คอสอะไอ้คอสโดนกอด
เออ
สงสารชิบหาย
ไอโก
มา
อ๋อไอ้โค้ช
ใครแย่งจ็อกกี้กูวะ
เฮ้ยโค้ชมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ
คอสมึงทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยโค้ชมึง
เฮ้ยตายตะโด
คอสเดี๋ยวกูเอายาให้มึงไม่ดีกว่ากูเสียดาย
โค้ดแม่งโค้ดแม่งน่าจะออกฟิตฟิตเนสนะเว้ยรู้ป่ะ
เออคอสมันหื่น ไอ้นาโนแม่งก็
เออ
คือ
ค้าง
คนที่สร้างห้องใช้เน็ตกี่แม็กวะเนี่ย
สิบหกว่ะ
ฮะสิบหก
เออ
น่ะไอ้นาโนเป็นบอทแล้ว
เท่าไหร่อะครับ ราคาละ
สองพัน สองพันห้า
ต่อเดือนเหรอ
แพงเชี่ย
เออโคตรแพงอะรู้ป่ะ กูแบบตอนกะกะว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสิบเมกอะแม่งแพงเกินว่ะ
เน็ตเน็ตของอะไรครับ ที โอ ที เหรอสามบีบี
อ๋อทู
ทู
ถ้าใช้เน็ตที
เฮ้ย
โอ ที แล้วเล่นสิบหกเมก
ไม่เอาสองร้อยแม็กเลยอะครับ
มันแหลก
เฮ้ยมันมีมันมีเหรอวะสองแล้วเมกมันตอนนั้นมันซื้อแบบโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
มันมีเฮ้ยจ็อกกี้ทำไมมึงสนใจกูมาสนใจกูบ้างเอ้ย
โอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดสอง สอง สอง
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้พวกบ้าเอ้ย ซอมบี้ไม่สนใจกูเลย เฮ้ย Smoker เฮ้ย
ยิง กูทำไมวะ
ทดลองหนึ่งชิ้นเพื่อน ทดลองทดลองไอ้ Smoker
เออ ไปเร็ว
เฮ้ย Spitter
อืมบนมันไม่ทำให้เนียนหรอก
โอ้เย่โอโล แม่ double kill อันอะไรนะขบูไม้ทำไมน้อง
Double kill เนี่ยยัดแม่งภาพเกมกูอะ
มีผีปะเนี่ย เย่สนุกแสบ ไปเข้าบ้านกันต่อ อาจจะมีเบะอยู่ก็เป็นได้
เน็ตเน็ตสามพอร์ตแบนดี
มันอาจจะมั่งนั่งมานั่งรอเราอยู่
วะ
โอ้ยไปไม่รอเลย
มึงอะไม่เดินมาเอง
ไปคุยกับเพื่อนเนาะ
เฮ้ยทำไมเฮ้ย Charger Charger
ฮะชัก
Charger เออไอติมโต
เออ เหี้ยตกใจ ใครใครแม่งมาชักวะ
เออทำทำไมอ่างมันสว่างชอบคนวะพอปิดไฟ เอ้ย ตัดแขนแม่ง มีไว้อาก้ายกูปะเนี่ย โอ้เย่ โอ้ don't touch me Hey what's up โอ้เย่โอ้เย่ เฮ้ยกูจะตายแล้วเห็นเลือดกูไหม
ผีแม่งไม่มีความสนสนสนใจในตัวกูเลยดูดิกูยืนอยู่ข้างล่างแม่งไปหามึงอะ
เออ เลือดมึงแม่งก็สูงจัด
แม่งมันเอ้ยมันเป็นเพราะว่ากูเล่นตัวผู้หญิงเปล่าวะ
เออ หรือเพราะว่าไอ้หน้าตัวผู้หญิงมึงนั้นมันสวยเกิน
เย้เฮ้ยหรือว่ามันเริ่มหรือว่ามันแบบ
อืม
เออ เอ๊ะเซ็กซี่ครับเซ็กซี่ครับ
โอ้ยอากากูจะโดยหมดเลยดีไหมเนี่ยเอานี้ดีกว่าเพิ่มเลือดเยอะกว่า
เดี๋ยว
โอ้ย
เอาหมดอะ
อันหนึ่งพี่อันหนึ่งอย่าเพิ่งกัดผมอะอย่าเพิ่งกัดผมอันหนึ่งพี่อันหนึ่งเวลานอกบอกเวลานอกไง
เฮ้ยไม่เหลือให้นั่งเลยเหรอวะ
อันหนึ่งพี่ว้าไอ้เหี้ย ว้า อะไร
โอ้
เสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงไม่รู้ดิกูกูไม่รู้มึงพูดถึงอะไร
ได้ยินเป็นปึ้งปึ้งปึ้งนึกว่าแทงเฮ้ยฟันโดนดิเออโดนหัวสักที
อ๋อเสียงเสียงคอมกูแหลกเองเนี่ยตึ้งตึ้งตึ้งนะ
หน้าจอมันสั่นได้ไง
เฮ้ยเกมหลุด
แต่กูคิดไปเองมั้ยเย้ชิบหายแล้วซาร่า เอา ไอ้นาโนก็เสียชีวิตไปแล้ว
เกมหลุด
เฮ้ย witch
ไหนวะไหนวะ
เอ๊ะ โดนโดน กูไม่อยู่แล้วกูคาดไปแล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นโอ้ยกูเกือบ กูคาดไปอะไรพวกไอ้พวกนี้มึงมึงต้องเล่นอะไรกับ witch แน่ๆ
ในวิทของมึง
โอ้ เย้เย้
กูรอพวกมึงเปิดอย่างเดียวอะเปิดก็ได้เปรียบแล้วเว้ย มากูเปิดเอง ถ้ามึงไม่สนเปิด
มากูเปิดเองพวกมากูเปิดเองพวกมึงแม่งป๊อตเนี่ย
มึงกับป๊อต กูเปิด
ก็เปิดกูก็เปิด
เปิดแม่ง
<laughs>
ไอ้กูซัดบีดอีก
เฮ้ยเฮ้ย
ในวิทของมึงไง
อยู่ไหนวะ
มึงเอาเลยหมาหมา
คุณ นั่งหา
ว่างไหม
เออลมเออช่วยด้วยซาร่าวิตบวิตบ ช่วยด้วย
เออ
กูบอกแล้วเปิดก่อนได้เปรียบมึงเห็นเลือดกูไหม
เออเห็น
เออเขาหน้ากูอีก เออกูคน เอาอะพวกสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเฮ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยเฮ้ย
จอกู
ไอ้ตาโย
ว่างเล่นเกมอยู่ต้องเข้าใจ
กูสงสัยทำไมวิทย์ต้องเป็นสีฟ้า ทั้งที่กูไม่ได้ลงปักหลังอะไรเลย เออ
โอ้ระเบิดอยู่นี้เฮียแล้วกูก็ตามตามผีไปโคตรโหด
sniper rifle
เก็บเก็บเก็บให้หมดมีอะไรครับเก็บให้หมด
เฮ้ยชอบ มีอะไรเนี่ย มันมีพลังงานลี้ลับ
ไม่ได้ยิน
โอ้ย กูอยากได้ไอ้นี่มานานแล้วมันทำให้เอวกูกระชับขึ้นเฮ้ยดูดูในมือกูถืออะไร
นะวะ
นี่
เฮ้ยกูขอเด็กกูกูเล่นมีดเนี่ยมึงแม่ง
ไม่ให้
ไอ้สัส โอ้
ไม่มีทางแถวเฮ้ย
อ่ะ กูดีด้วย เฮ้ยเต็งเต็งเฮ้ยเอา
เฮ้ยทำไมวะเฮ้ยเออ
ถ้ากูกูจะตายเพราะมึง
แล้วกูจะยิงทำไมเนี่ย ถ้ามึงตายเพราะกูเดี๋ยวกูจะไปถึงด่านเคลียร์แล้วค่อยเอาไอ้นั้นมาให้ เย็ด
เออเออขอบคุณด้วยอย่างน้อยมึงมีน้ำ น้ำใจ
เอาไพ่บอมเอ้ยไม่ใช่เอาวันนี้ไหมพิว
เอาละเอาละ
อันงั้นเอาพิวไป
เฮ้ยขอขอเออ thank you เว้ย
เอาไปเลยถึงแม้กูจะตายเออแต่มึงก็เล่นเก่งกว่ากู มั้งโอ้ยสโมเกอร์
มังด้วยเนี่ย แต่ว่าโอ้
ไม่เป็นไรมึงตายก่อนกู
รักอะไรกูนักหนาวะแม่งเจอแม่งเจอปั๊บประกอบเลย เฮ้ย
กูรู้ว่ามึงตายก่อนกูมึงเป็นตัวแทงกูรู้เออ
โอ้เลือด
ดีพวก เลี้ยวใส่แตก
เลือดเลือดกูแบบไม่ไหวฮะกูโดนยิงไม่ได้แล้ว
มึงอะโดนยิงไม่ได้แต่กูอะโดนแตะไม่ได้
ว้า
แตะนิดเดียวขากูหลุดเลยรู้ไหม เฮ้ยพวกวัดเจ้
เฮ้ยซอมบี้ข้างหลังไง
กูต้องหาของในบ้าน แน่นอนกูเจอพวก Boomer
หาอะไร เฮ้ย
มันจะเป็นแบบนี้เสมอไปถ้าคุณค้นบ้านนะครับ
เวลาเวลาคุณ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้ย
เวลาเข้าเข้าไปบ้านอ่ะให้ ให้ไปหาน้ำตัว
เฮ้ยกระสุนเพลิงเว้ยกระสุนเพลิง
และ
หลอยเลย
หนังโป๊อยู่ไหนวะบ้านนี้บ้านใครวะ
เฮ้ยขอพิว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 
แต่ เฮ้ย
ขอบคุณครับเอื้อ
นี่ เว้ย
กระชุ่มกระชวย ขึ้นเยอะ
เฮ้ย
เปิดประตูโดดไปฟันกูฟิตแล้ว
โอ้ เจ็ดแม่ โอ้ยแม่ไปด้วย
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮีย ช่วยกูหน่อยดิ
กูไม่ว่างเว้ยช่วยตัวเองอยู่
เฮีย
ในบอกผีไม่สนใจไง
เออกูแม่งกูแม่งกูจะผี
โอ้ยไอ้คนมึงไม่อยู่นิ่งๆไอ้กูยิงไอ้พวกผีบ้ามึงก็นั่งแฟบอยู่อีกตัวหนึ่ง
แม่ง
ไหนวะเออแฟบอยู่แหละ
ก็ผีอื่นเนี่ยสนใจ
ไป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  โดดเข้าบ้านดีกว่าเผื่อจะมีน้ำยาสบู่อยู่เป็นได้ให้เราแฟบกระชุ่มกระชวยกัน
เฮ้ยมี แบบ ติดอะไรบ้างวะ
ปั้มเฮดช็อต
กู มีวะนะ
วัดดีพวกวัดดี
จะวิ่งไปไหนวะ
วัดดีอีกทีนึง ไอ้พวกเออมึงต้องตายอ้าอย่าง
ตัดนะ เนี่ยไม่ไหววะ
โอ้เย่ช่วยด้วยช่วยด้วย
กูหยุดเลย
ช่วยด้วย somebody help me bitch yeah มันที่สุด ผู้หญิงก็ไม่เว้น
โอ้มาแล้ว
อะไรมาวะเอออะไร
เออ
บอกก่อนอะไรมาวะ
เมื่อกี้ไม่อยู่เมื่อกี้ไม่อยู่
เอา โอ้เลย
แม่ง
เกมมันเล่นเอง
ทางที่ดีกว่าอ้วกเมอร์ดีกว่า
เฮ้ย weapon อยู่ไหน weapon weapon โอ้ย
โอเคนะครับถ่ายกันต่อเลยโอ้ยขาผมก็จะหักแล้ว
เมาเลย
โอ้พายเลย เย่โอ้ยดิเซตกูเกิลทำไมวะเออคณะดีกว่า
ตกใจ
แล้วกูจะปิดประตูไหมเนี่ย วันนี้พวกไม่ต้องเปิดก็ได้
นะ เ
กูผลักให้เองอะ
ไอ้ตัว
เอาไว้วะ
เฮ้ย ช่วยมึงเข้า
เฮ้ยไฟบอมไว้ไฟบอมไฟบอม
ตอนตอนนี้กูเอ้ยไม่เอาว่ะกูมีอยู่
เออไอพวกนี้
เย็น เย็นเย็น
โอ
เข้าไปค้รับ
น้ำประชิงเยี่ยหลอยกูเลย
เข้าไปเนี่ยเอาเอา
เฮ้ยเฮวี่
ไอ้บิ๊ก
เฮวี่
มึงตาย
เออ
ตายแล้ว
ช่วยอาเบะก่อน
แม่ง แม่งโคตรวี
ไอคอสมันโกรธนะเดี๋ยวมันตุยเราสเปซอยู่ว่ะเย็ด
เฮ้ย
ทำหน้าไอ้ทาเคชิ เย้ผ่านแล้วโอ้โหโอ้โหเย้
เออเออ
มันกูเลยเย้
เออ กูแม่งที่โหลเลยเย็ดแม่ง
เออวะ
เย้ค่าเยอะสุด
อะไรวะกูกูทำ damage witch เยอะสุดเนี่ย เฮ้ย
แน่ใจเหรอ
แน่เอ้ยอันดับสองครับ
ไอ้ไอ้เจ๊ะไอ้เจ๊ะ
แต่กูคือคนเปิดอ่ะ
เอาเรื่องของมึง
เฮ้ย
อ่า
อ่ากูโจมตีประชิดเยอะสุด
เอ้ยเรื่องของมึง
ไอ้กาก
ใคร
อ๋อ
เย้แม่งเนี่ย
เหี้ยเอ้ย
กูแม่งครับ ไม่ได้ที่หนึ่งสักรอบฝีมือแม่งตก
อืม
อ่าไม่ใช่ว่ะมันเป็นเพราะ
เย่กูคิวเยอะสุด
เป็นเป็นแม่งไม่ได้ใช้
มึงแน่นะ เฮ้ยมันช้าจังวะ
กูเสร็จแล้วเนี่ยโหลดโหลดเสร็จแล้ว
กูยังโหลดไม่เสร็จเลย
เฮ้ยเลือดอยู่ไหนเลือด
โอ้ยเหี้ย
หนูหนู
เย้รถ
โอ้ไม่เสร็จใช่ไหมหนู
นูบชิบหาย
เลือดใครไม่รู้แหละแย่ไปอีกขวดหนึ่งละเย้
ไอ้เหี้ยไอ้มึงทำอะไรกู โอ้สเปดนี่แหละอาวุธโหลดอาวุธเด็ดกู
อะไร ไหนวะ
มันคืออาวุธเด็ดของกู โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยถ้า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 มึงไอ้นี่
นี่แหละ ยาทำให้กูกระชุ่มกระชวยขึ้น
ถ้ามึงปล่อยคาตานะลงแล้วอ่ะกูขอกระทานะไอ้กระทานะอยู่ไหนวะ
ยืนขึ้นหนึ่งห้าร้อยนาที กูไม่รู้ เฮ้ยใครมียามาน้ำมึงวะกูขอหน่อย
เอี้ยมึง ยามานาวะ
เออ
มีมีด้วยเหรอ
เอานี้ก็ได้สตาฟ้า ใครมีบ้าง
มา
ที่กินต้นไม้ก็ได้กูเจ็บนะเนี่ย
อ๋อ เออ
เออคนละเกมเลย
เหี้ยแม่ง
เฮ้ยไอ้คอสมึงจะมาขวางทำไม
แม่ง ตั้งใจยิงกูเนี่ย
อ๋อไอ้มิกเนี่ยเยสแปดแรงแสด
กูเจ็บ กูเจ็บนะ
กูรู้มึงเจ็บไม่เป็นไรครับ
เหี้ยแม่งดูกูเจ็บมึงยัง
ความเจ็บของเพื่อนคือความสุขของกูเย้
กูทำมาใน ประสาทอะประสาทอะมา
โอ้หวัดดีเพื่อนหวัดดี
มาเดี๋ยว
เย้ เอื้อตุ๋ยแม่งตุ๋ยตุ๋ยเอื้อไอ้พวกนี้มันจะตุ๋ยกูทำไมเนี่ย เฮ้ยมึงจะไปไหน
เฮ้ยไปไหน
จะหนีนะคะ โอ้ยโอ้ยเหี้ย กูไม่อยู่แล้ว
เหี้ยเออ
อุ้ยมันตามกูทำไม
เฮ้ยมาช่วยก่อน
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยไม่วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยแม่ ปล่อยให้แม่งเคลียร์กับไอ้แทงเองอ่ะ
กู
แล้ว
เฮ้ยกูกูเขาป้อมเขาป้อมเขาป้อม
เรา
เขาป้อมครับเขาป้อมเขาป้อม
แล้วกูก็ฉลาดเนี่ยเห็นจริงเนี่ยนี่สัตว์แม่งยังปีนขึ้นมาได้
กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วกูรอดเย้
อีก นะ เฮ้ย
เย้กูรอด
ไอ้เหี้ยผีผีแม่งงอ
เฮ้ยโมลทอฟโมลทอฟ เฮ้ยแทงตายยังแทงตายยัง
เออ ไอ้เหี้ยมึงบวกกู
โอเค
มาเลยมาหนึ่งหนึ่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูรอดแล้วเออกูรอดกูรอดแล้วครับ
ขอโทษกูขอโทษ ขอโทษดิกูวิ่งไม่ได
กูรอดแล้ว
้
กูรอดแล้วเออ
ไอ้เหี้ยแค่วิ่งธรรมดากูยังไม่ได้
เออ เอาอ่ะ เฮ้ยตายอ่ะตายแล้วเย้แทงตายแล้ว
เลือดกูเหลือหนึ่งไอ้สัตว์ อะไรเดียว
กูรอดแล้ว
ฮะ
สะใจว่ะ เย่ว่ะดิ ซัดเลย แล้วใครซัดเอน้ำยายาฟ้าวะ
แน่นอน
โอ้เย่ ไม่นึกว่ามึงเยอะ
มันเยอะมันเยอะ
ถ้ามึงจะเรียกซอมบี้มาทืบแทงตัวเดียวเนี่ยกูว่าอย่าเลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้างหลังอ่ะเห็นแล้ว จะบานไปนะน้อง
ไอ้บิ๊กคิงซอมบี้แม่งชอบหลอยตูดมึงอะเห็นไหมเงี้ย
ซอมบี้ชอบซอย
<laughs> ซอ แม่ง
ซอยรัวซอยรัว ไปกันต่อเลยรายการนี้คืนนะครับ คำเตือน
คืนอะแบบสิบแปดบวกแล้ว
เพิ่งรู้เหรอครับ
<laughs> ทำไม
ต้องสิบแปดบวกตั้งแต่เราด่ากันนะจ๊ะ
ลุก แต่คุยกันมึงอะ
สวัสดีพวกทำไมเนี่ยน้องสาวโอ้เต้นเหรอน้อง
เฮ้ยเย็ดแม่ง
เอ้ยโอ้เย่ โชคดีตามเคยกูแหมไอ้นี้ไม่สมกับเป็นกุลสตรีไทยนะไอ้ตัวโป
กูอะ กูนี่ไหนเฮียพอดี ทีมันอ้าววิชนะ
หวัดดีวิทย์หวัดดี
วิชเหรอ
หวัดดีพวกเนี่ยเออกูเบิร์น
เออ ปล่อย
อะไรวะเนี่ยอะไรวะ กูยัดลูกซองแล้วมันแม็กอะไรวะ ช่วยกูที
เรานี่แหละเป็นคนเปิด
เออ
มึงคนเปิด
วีควีค ออกแอร์วีค อ่า
ให้ตายสิให้มึงชอบเสียงนี้
เออซอมบี้เฮีย
สวัสดีซอมบี้ เฮ้ยคมความนับหน่อยเป็นคนไทยนะครับต้องสวัสดีซอมบี้
สวัสดีครับ เฮ้ย
เออ
มึงกูว่าสวัสดีไปเล่มึงจะตายเพราะมึงสวัสดีผีก่อนเนี่ย
เออดีว่ะเอ้ยอะดรีนาลีน
เออ เฮ้ยขอขอ
เอ้ยกูอยากเสพ จัดไป
โอ้ อ่า
เย้
อ่า
อะดรีนาลีนเย้
น้ำน้ำกูแม่งแตกเสียบปั๊บอะดรีนาลีนอะ
ได้เสพแล้ว
น้ำแตกป้าเฮ้ยมึงลอง
ต้องเสพครับ
ลองฉีดอะดรีนาลีนเวลาชักว่าวเหรอวะ
โอ้ขอให้มึงตายไวๆ
เฮ้ยมึงช่วยกูดิเฮีย
โทษทีเฮ้ยอะไรวะ สงสัยมึงจะมีเสน่ห์มากเลยนะเนี่ย น่าสงสาร
แม่ง แม่งรักเด็กกู
อะไรวะ แมงมุม
อ้าวยิงกูอีก
เวน
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยโดนแทะ
ฆ่าใครไม่ฆ่าแม่งฆ่ากู
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวเอายาให้เอาอะดรีนาลีนไป
ขอบคุณเว้ย โอ้คนคนแม่งใจบุญว่ะ เฮียยิงยิงกูอีก
อย่ายิงกู
วิก
เยี่ยเลือดน้อยสุดแล้วเรา
เอา น้อยสุด ฟาดแกสิ
กูน้อยสุดกูน้อยสุด
เย้กูเจอ
อย่ายูซี่ยูซี่ยูซี่
กูเจอพระเจ้าแล้วนั่นไงหำ ไม่รู้อะกูใช้สเปซ โอ้ยโอ้เอ้ยโอ้ยไอ้พวกนี้ ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกู กูเอาแต้มคิวอะครับผม
มึงแม่งให้มึงแม่งให้ท่าให้ท่าใช่อ่ะ
ใครฆ่าเพื่อนกู
อ่ะ กูแฟนกู
เฮ้ย เย่ ล้มไปแล้วหนึ่ง
บิ๊กคิง บิ๊กคิงเสีย
ฟันมันหน่อยเพื่อความสะใจ
เสียเสียสิ่งในเกมเว้ย
<coughs> ฮาวอะ
สิ่งเนี้ย
ทำไมมึงชอบเปิดวิจังวะ เพื่อกูเลือดน้อยแล้วสิ
เย้โคตรโหดอะ
เยอะจังเลยนะคะ เยอะจังเลยนะคะโอ้ย เย่โอ้เย่
ยืด
มึงจะอะไรกูเนี้ย เอ้ยอีกแล้วนะครับ อีกแล้วนะครับไปบายบายครับ โอ้โหเย่
เอาเปิดวิดิ ตบมา
กูไม่รู้ เย่
อ้าวเดี๋ยวตกลงกู
มึงจะตบกูไม่แคร์
เย้ โอ้ยยังไม่ตายอยู่เหรอ
ว่าละคิวโลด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 เย่
เย้ ฝีมือ
มันพื้อ มึงเปิดกูคิว เอามา
เฮ้ยจ็อกกี้
อีกได้โย
นั่นน่ะ
เออ
ว้า
เออจะตายละคิวก่อน ให้ดูเลือดกูดูเลือดกู
เออเย้เฮ้ยกูชอบกูชอบเลือดของมึงว่ะ
เราก็ไม่ให้ครับ
<laughs> เลือดเหลือเท่าไหร่วะยี่ เออสามสิบป่ะ
โอ้ยมัวท็อป มัวท็อป
เฮ้ยทำไมไม่ให้วะคาถานะกูกูเล่นมีดเลย
ไอ้บอม สวัสดีพวกสวัสดีเย่ เฮ้ยแถวนี้น่าจะมี witch นะเอาไปปิ๊บปิ๊บเอาปิ๊บปิ๊บไป
ปิ๊บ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 
เฮ้ยล่อซอมบี้ไปแล้วเว้ย แล้วมันจะยิงทำไม
อ่ะ อ๋อยิง ยิงยิงโชยเฮียโยนไปแม่ง
มึงไม่ต้องโชว์ปืนก็ได้กูมีคาตานะ
แม่ง แม่งเหมือนมึงมึงไม่ได้โยนอ่ะรู้ป่ะ
โอ้โห สวรรค์ครับ สวรรค์เรียกกูละ
บ๊ายบาย
กูเจอสิ่งที่สวรรค์ต้องการจะส่งมาให้ไอ้บิ๊ก
ชาร์เจอร์ไอ้ชาร์เจอร์ ต้นไอ้กูไอ้สัส โอ้ มึงบวกกูชิบหาย
เดี๋ยวมึงจะเจอสิ่งที่ต้องการจะบวกนะครับ
อย่างน้อย
ไอ้บิ๊กมึงเข็ดหรือยัง
โอ้เยสเยส
บิ๊กกูถามมึงหน่อยมึงเข็ดหรือยัง
เฮ้ยปิ๊กปิ๊ก
โอ้เย่ บิ๊กครับ มึงยังไม่เข็ดนะครับโอ้เย่
อยู่อีกมา
ดีจังเลยนะครับ เอื้อไก่หลับไป
ไอ้บิ๊กบิ๊กแม่งตัวดีว่ะ เออ
เอา
เปิดปิงอย่าง
เออ
เอาไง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 
เดียวครับ เปิดวิกอย่างเดียวนะ
You are the fucking bitch
เอาแล้วมันวิ่งกลับมา ตาย เออถ่ายต่อถ่ายต่อเลยหลังจากที่ไอ้เมื่อกี้สองคนแม่งก็ตายนะไปเสือกล่อวิทย์ ฆ่าเลยครับเออ
เอาเพื่อคนคนตายมันอย่างควายอ่ะรู้ป่ะแม่ง
โอ้คนนึกว่าวิทย์สีฟ้าฟ้า
แม่งหาแม่งหาเรื่องตายเองอ่ะ
กูจะรอดมาเนี่ย
ไม่อะกูขอให้มึงไม่รอดอะมึงตายสู่สุคติดี
ไม่เป็นไรกูฟังอีโบลากูต้องรอด
ไม่
กูไม่เคยแคร์ว่าใครจะเป็นยังไงกูต้องรอดเพราะกูฟังอีโบลา ชาวล็อกอยู่ข้างกู เห็นไหมบอทจะฉลาดเลย เออใช่หลับไปเอื้อไอ้พวกนี้พวกมึงอะไรเนี่ยอ้าโดนตุยโดนตุย
เฮ้ยจบจบวันนี้เราเราออกนะเว้ยใช่ป่ะ
เออเฮ้ย Boomer Boomer สวัสดีพวกสวัสดีสวัสดี เอื้อตายซะมึงกูคิว Hunter ได้ เพื่อนเป็นตัวรอดนี่มีความสุขจริงเลย
ไอ้เหี้ย เหี้ยมึงอย่ามึงอย่าให้โค้ชตายเดี๋ยววะ เออเยสแม่ง Charger
กู first Charger เลย เอื้อ bye bye ครับกูตาย
ลงลงไปฮะลง
เออวันนี้รายการขอลาแค่นี้สวัสดีครับ